สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด อัจฉริยะโพสต์ถึงลุงตู่ลุงป้อมขอกาแฟน้ำชาแค่1ถ้วยแลกกับข้อมูลแก๊งค้าแรงงานเถื่อนเพจชมรมช่วยเหลืออาชญากรรมโพสต์เฟซบุ๊กถึงลุงตู่ลุงป้อมหากจริงใจกวาดล้างขบวนการค้าแรงงานเถื่อนพร้อมเข้าพบเพื่อให้ข้อมูลแลกกาแฟน้ำชาแค่1ถ้วยข้อความระบุว่าแฮชแท็กกราบเรียนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีชมรมจะส่งหลักฐานที่มีข้าราชการระดับสูงขบวนการค้าแรงงานพม่าผิดกฎหมายรถผิดกฎหมายยาเสพติดของหนีภาษีในจังหวัดกาญจนบุรีอ้างต้องส่งเงินส่วยให้กับลุงและพลเอกชมรมพร้อมไปพบถ้าท่านจริงใจที่จะกวาดล้างแบบสิ้นซากจริงๆโดยไม่ต้องเป็นข่าวก็ได้ให้ทีมงานของท่านนัดมาได้เลยขอค่าแหล่งข้อมูลกาแฟแก้วเดียวพร้อมน้ำชา1ถ้วยเท่านั้นนอกจากข้อความข้างต้นแล้วเพจชมรมช่วยเหลืออาชญากรรมยังได้นำคลิปวิดีโอขณะที่เจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจลาดยากองกำลังสุรศรีกำลังช่วยกันขนหัวหอมที่บรรจุอยู่ในกระสอบลงจากรถยนต์กระบะจำนวนมากอีกด้วยจากการสอบถามแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ทราบว่าเจ้าหน้าที่ทหารหน่วยเฉพาะกิจลาดยากองกำลังสุรศรีที่รับผิดชอบชายแดนไทยเมียนมาบริเวณด่านเจดีย์3องค์หมู่ที่9ตำบลหนองรูอำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีได้ออกตระเวนในช่วงเวลากลางคืนถึงเช้าของวันรุ่งขึ้นช่วงระหว่างวันที่ 26-27 ธันวาคมและพบขบวนการลักลอบนำเข้าหัวหอมมาจากประเทศเพื่อนบ้านโดยการใช้รถยนต์กระบะเป็นพาหนะเข้าจับกุมท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ